กัดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ว้าวโอ้โห ครับปลาช่อนลำห้วยนะครับผม ก็สภาพหมายก็ แอ่งเล็กแอ่งน้อยนี่ครับผม ปลาช่อนมันชอบมาอยู่น้ำนิ่งๆแล้วก็ เป็นลำห้วยใหญ่ครับมีแอ่งมีอะไรพวกนี้มันมาอยู่นะครับผม ปลาช่อนลำห้วย นี่นะครับกัด กบยางแก้คันนะครับผมตัวนี้ใช้สีดำนะ ครับ คือเลย ใช้ไม่ใหญ่มาก อ่ะนี่นะครับใช้กับคันยักษ์ทองนะครับผม ลอกทศกัณฐ์นี่นะครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับผม กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับ